ยังไง หัวมันก็ไม่ยอมออกค่ะคุณนี่ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
ดันแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะ เขาต้องใช้วิธีคือต้องเปลี่ยนวิธีเอาใหม่พี่แบงค์เพราะว่าดันแล้วไงมันไม่ออกอ่ะ
อุ๊ย ครับ ไม่ใช่ว่าตัดหัวน้องนะ
ไม่ตาย
ครับ
น้องยังมีชีวิตอยู่พี่แบงค์ใช่ค่ะ
น้องยังมีชีวิตอยู่นะ พี่เห็นเนี่ย เห็นเอาคีมไปอะไรตรงช่วงตรงลำคงลำคอ
เขาใช้เครื่องตัดถ่างไง
อ๋อ ไปตัดตรงรั้วนะ
ตัดตรงรั้วเลยค่ะตรงลูกกรงเหล็กเพื่อเอาหัวสุนัขออกมานะคะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วค่ะจึงสามารถที่จะทำนำสุนัขออกมาได้สำเร็จนะคะทางเจ้าของบ้านคุณอนุวัฒน์คลังแก้วเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณตีหนึ่งได้ยินเสียงสุนัขร้องพอเปิดประตูบ้านออกมาพบสุนัขตัวนี้แหละค่ะหัวติดอยู่กับประตูรั้วตรงลูกกรงรั้วหน้าบ้านซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสุนัขจรจัดนะชอบมาติดพันเจ้าแพนเค้กค่ะบ้านเขามีสุนัขชื่อแพนเค้ก
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ๆ ครับ อา โอ้โฮ โอ้โฮ
เป็นสุนัขบ้านที่เขาเลี้ยงไว้นะคะเป็นตัวเมีย
อาเนี่ย ตัวนี้แน่เลยเนี่ย
ใช่แพนเค้กปกติทุกวันจะผูกเชือกคล้องเจ้าแพนเค้กไว้ที่รั้วแต่คืนนั้นไม่ได้ผูกเจ้าแพนเค้กเออ
โอ้โฮ